มาอีกแล้วครับ ข่าวว่าอุกกาบาตจะชนโลกในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พี ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่อุกกาบาตจริงๆนะครับเป็นเพียงแค่การจำลอง แต่วันนี้ครับผมจะมาสรุปให้ง่ายแล้วนะว่าทำไมเขาถึงพูดว่านิวเคลียร์ป้องกันได้ไม่ได้อะไรยังไง และจริงๆแล้ว พี ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด คืออะไรกันแน่ครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับวันนี้ครับกับข่าวเมื่อประมาณสองวันที่แล้วครับเรื่อง พี ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ครับผมเห็นบางคนกลัวว่าจะมีอุกกาบาตมาชนโลกอีกแล้วมันไม่มีจริงหรอครับวันนี้นะครับมาสรุปให้ง่ายแล้วนะกันอีกทีนึงว่าตรงนี้มันคืออะไรแต่ระหว่างคลิปนะครับผมจะขออนุญาตใส่ซับไตเติลข้างล่างไว้ละกันว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่การจำลองและที่สำคัญนะครับนี่คือหน้าเว็บไซต์ของ NASA ครับที่เขียนเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบเอ็ด pdc เนี่ยเขาบอกว่าหน้าเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้อธิบายถึงความเป็นไปได้ที่จะมีอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยมาชนจริงๆข้อมูลตรงนี้เป็นเพียงแค่สถานการณ์จำลองขึ้นมาโดยมันถูกจำลองขึ้นมาครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนะครับในงานประชุม สองพันยี่สิบเอ็ด Planetary Defense Conference ซึ่งก็คือ พี ดี ซี นั่นแหละฮะแปลเป็นไทยตรงตัวง่ายๆก็คือการประชุมเพื่อที่จะป้องกันโลกของเรานั่นเองแหละครับตรงนี้เป็นเพียงแค่การจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับคราวนี้เขาจำลองสถานการณ์อะไรล่ะครับมาดูกันการประชุมนี้มีทั้งหมดสี่วันครับซึ่งเราจะสามารถสรุปได้เป็นสถานการณ์จำลองขึ้นมาในแต่ละวันเลยนะครับ วันที่หนึ่งค้นพบ ใช่แล้วครับการจำลองวันที่หนึ่งครับคือการค้นพบดาวเคราะห์น้อยและด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งค้นพบทำให้ยังไม่สามารถที่จะคาดคะเนขนาดได้โดยในนี้เขาเขียนไว้นะฮะว่าขนาดเนี่ยอาจจะใหญ่ถึงเจ็ดร้อยเมตรหรือเล็กเพียงแค่สามสิบห้าเมตรเท่านั้นเองแหละครับซึ่งการคาดคะเนพื้นที่ที่จะชนโลกนะฮะในพื้นที่โลกของเราทั้งหมดเนี่ยมีพื้นที่ที่โอกาสจะชนทั้งหมดสองส่วนสามเลยครับซึ่งโอกาสที่จะชนโลกมีทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในวันแรกนะฮะแต่นั่นเป็นเพียงแค่วันแรกครับเพราะว่าวันที่สองเรื่องราวการจำลองตรงนี้เนี่ยก็น่าตกใจกว่าเดิมแหละครับ วันที่สองชนแน่ๆเวลาการจำลองล่วงเลยมาว่าสมมุติว่าเป็นวันที่สองพฤษภาคมนะครับตรงนี้ครับเขาสรุปกันได้ว่าจะชนโลกจำลองแน่ๆนะครับผมใช้คำว่าจำลองเยอะมากเลยนะในคลิปนี้ซึ่งวันที่จะชนก็คือวันที่ยี่สิบตุลาคมแหละครับแต่ข้อมูลที่มีอยู่ในวันนี้นะฮะยังไม่สามารถบอกขนาดได้ครับว่าขนาดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนมันอาจจะใหญ่เจ็ดร้อยเมตรหรือเพียงแค่สามสิบห้าเมตรอย่างที่ผมบอกไปในวันแรกนะครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาในวันที่สองก็คือพื้นที่ที่มันจะจำลองชนแหละครับผมผมใช้คำว่าจำลองเยอะมากในพื้นที่บริเวณทวีปยุโรปนะครับผมหรือแม้กระทั่งบริเวณแอฟริกาตอนเหนือแหละครับซึ่งจากวันที่สองที่จำลองก็คือวันที่สองพฤษภาคมจนถึงวันการชนจำลองก็คือวันที่ยี่สิบตุลาคม มีเวลาเพียงแค่ประมาณ หก เดือนเท่านั้นที่จะช่วยโลกไว้ได้นะครับ ซึ่งวันที่สองก็มีความพยายามที่จะหาทางออกให้กับเหตุการณ์จำลองนี้ครับ ซึ่งก็มีทางออกอยู่ไม่กี่ทางที่เหลือ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือการส่งยานอวกาศที่มีระเบิดนิวเคลียร์ไป เพื่อที่จะหยุดยั้งดาวดวงนี้ไว้นะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องของข้อจำกัดอีกหลายๆอย่างเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงต่อ แต่การค้นหาก็ยังไม่จบเพราะเหลืออีกสองวันแหละครับ วันที่สามเข้าใกล้มากขึ้น วันที่สามจำลองมาเป็นวันที่สามสิบมิถุนายนครับ ซึ่งตรงนี้ครับข้อมูลของดาวเคราะห์น้อยจำลองตรงนี้เนี่ยก็มีมากขึ้นแล้วแหละครับ อย่างเช่นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะถูกชนอย่างจำลองจำลองนะฮะ ก็แคบลงมาจากยุโรปเหลือเพียงแค่บางประเทศเท่านั้นครับ ได้แก่ประเทศเช็ก ออสเตรีย สโลเวเนีย โครเอเชีย และเยอรมันนะครับ และขนาดของมันก็สามารถ scope มาได้เล็กลงก็คือยังไม่รู้นะฮะว่าขนาดเท่าไหร่แต่อาจจะสามสิบเมตรถึงห้าร้อยเมตรแหละครับ ซึ่งตรงนี้ไอ้เจ้าดาวเคราะห์น้อยจำลองเนี่ยการชนจำลองตรงนี้จะส่งผลกระทบให้กับคนจำลองจำลองนะฮะได้ถึง หกจุดหก ล้านคน หรือพื้นที่จำลองตรงนี้นะฮะจากศูนย์กลางเนี่ยไปถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวเลยครับ และในวันนี้เองก็สรุปได้ว่าไม่มีการยิงจรวดหรือการยิงยานอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งดาวเคราะห์น้อยจำลองดวงนี้ได้แหละครับ เอาแล้วไงแล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อเข้าสู่วันสุดท้ายของการจำลองเลยครับ ใช่แล้วล่ะครับวันที่สี่ของการจำลองคือวันที่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้ครับดาวเคราะห์น้อยจำลองตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับโลกจำลองของเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่สิ่งที่ค้นพบมากขึ้นก็คือขนาดของดาวเคราะห์น้อยตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่อย่างที่เรากลัวกันเพราะใหญ่เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าเมตรเท่านั้นแต่ว่าก็ก็ใหญ่อยู่นะและพื้นที่ที่ดาวเคราะห์น้อยจำลองตรงนี้จะเกิดการชนจำลองจำลองนะฮะก็คือพื้นที่ชายแดนระหว่างสามประเทศก็คือสาธารณรัฐเช็กออสเตรียและเยอรมันแหละครับและตรงนี้เองครับมันเหมือนฟังผมเล่านิทานเลยแต่ว่าตรงนี้ทางนักวิจัยนักดาราศาสตร์เนี่ยได้จำลองสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับตรงนี้ครับใครที่กำลังกลัว สองพันยี่สิบเอ็ด pdc อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจกับข่าวว่ามันจะชนและแน่นอนครับ สองพันยี่สิบเอ็ด pdc เป็นเพียงแค่การประชุมไม่ได้มีดาวเคราะห์น้อยเกิดขึ้นจริงๆและถ้าหากว่าได้ข่าวอะไรที่มันดูน่ากลัวจังเลยมันดูแบบเฮ้ยมันแย่มากเลยนะเนี่ยเราลองค้นคว้าหาข้อมูลให้มากขึ้นก่อนแล้วเราจะได้รู้จริงๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆหรือจำลองกันแน่เลยครับและถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และไม่ต้องจำลองการกด subscribe เพราะกดได้จริงๆข้างล่างนี้เลยนะครับและดูสองคลิปนี้ครับข้างบนคือคลิปของรายการเราทั้งหมดเลยที่เรามาสรุปให้ง่ายแล้วนะและข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูเลยครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ